ปราจีนบุรี-หลวงพ่อแบ่งข้าวผลไม้ที่บิณฑบาตรให้กระรอกในวัด พระบ้านนอกที่มีแต่เมตตาต่อสัตว์ แบ่งอาหารและผลไม้ที่ญาติโยมใส่บาตรให้กับกระรอกและนกหนูในวัด เพียงต้องการให้สัตว์เหล่านี้มีอาหารและไม่ออกไปรบกวนกัดกินพืชไร่ชาวบ้าน และไม่ไปเป็นอาหารให้กับคน ในทุกๆเช้าญาติโยมและพระในวัดจะเห็นท่านพระครูวิบูล หรือหลวงพ่อพุฒ เจ้าอาวาสวัดบ่อทองรังสรรค์ ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี หลังท่านออกรับบาตรจากญาติโยมในตอนเช้า เมื่อกลับมาถึงกุฏิท่านจะแบ่งอาหารและผลไม้ที่ได้จากบิณฑบาตมาวางไว้ให้บรรดานกหนูและกระรอกที่มีอยู่เป็นจำนวนมากให้ได้กิน จนเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของท่านที่เห็นจนชินตา และก็เหมือนกับว่าสัตว์เหล่านี้รู้ว่าท่านพระครูวิบูลเป็นพระใจดีมีเมตตาทั้งนกกระรอก จึงมักจะมาคอยรับอาหารที่หลวงพ่อแบ่งมาให้ทุกเช้า หลวงพ่อบอกว่าการให้เป็นสิ่งที่ดี เป็นการเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนร่วมโลก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ด้วยกันหรือสัตว์ ที่เอาอาหารผลไม้กล้วยส้มมาให้กระรอก ก็เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่มีอาหารกิน เมื่อไม่มีกินมันก็จะออกไปหากินพืชผลของชาวบ้าน สร้างความเดือดร้อนกัดกินข้าวของเสียก็จะถูกทำร้าย บางที่ก็ต้องไปเป็นอาหารให้กับคน เห็นว่าถ้ามีอาหารให้พวกนกหนูกระรอก ก็จะไม่ออกไปรบกวนชาวบ้าน ไม่ต้องตกเป็นอาหารให้กับคนที่ชอบเปิบพิสดาร ประกอบกับเป็นคนรักสัตว์ ถึงไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันอาหารที่ญาติโยมใส่บาตรไปให้มันกิน News24 สถานีประชาชน ธนปกรณ์ วิศวามิตร ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน